สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านครับ ปีใหม่นี่ปังอีหลีครับพี่น้องนะครับ สำหรับลูกๆโตเกียวมิวสิคแล้วก็ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับพี่น้องนะครับ เอาล่าสุดบอสบิ๊กก็ตอบแทนนะครับ น้องๆนะครับ หลังจากที่สู้งานนะครับ มาเต็มเดือนคือเดือนธันวาคมนะครับพี่น้องนะครับ งานนี่เยอะมากนะครับ จนหลายคนหลายท่านนี่บ่ได้หลับบ่ได้นอนครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดบอสบิ๊กนะครับ ปีใหม่นี่ก็ยังบ่หยุดนะครับ ลาวก็โพสต์แบบซี่นะ ลาวบอกว่าปีใหม่ไม่มีเวลาเที่ยวเลย กินเหล้ายังบ่ได้กินซั่นพี่น้องนะครับ เพราะเดินสายทำงานเพื่อความมั่นคงของลูกเต้าซั่นพี่น้องนะครับ แล้วก็เป็นภาพที่เพิ่นนับเงินนะครับ จากเจ้าภาพจากทิปครับที่เพิ่นให้มาครับพี่น้อง อยู่บนรถตู้ลาวนะครับ โอเค อันนั้นคือเป็นเรื่องในส่วนของการทำงานนะครับ แล้วก็วันที่ 5 นี่ครับพี่น้องนะครับ 5 มกราคมนะครับ เริ่มลงเสาเอกเสาโทนะครับ ทุกท่านครับ อยู่อาณาจักรใหม่นะครับ ของโตเกียวมิวสิคนะครับ ล่าสุดนะครับบอสบิ๊กก็โพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่าของขวัญให้ลูกๆค่ายโตเกียว 5 มกรานะครับ รถ ทอง เงินสด 100 กว่าชิ้นนะครับ ป๊าดทุกท่าน ลาวก็โพสต์แบบซี่นะครับ แล้วก็ลงภาพอยู่หน้าร้านทองครับพี่น้องนะครับ ไปซื้อทองนะครับ เพื่อสิมาแจกลูกๆศิลปิน ลูกๆค่ายโตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ ก็คือว่าลาวเนี่ยจะจับฉลากครับพี่น้อง ใครคือผู้โชคดีจะได้ทอง จะได้ของรางวัลจากบอสบิ๊กครับพี่น้องนะครับ ต้องเบิ่งกัน ต้องชมกันนะครับ ผ่านไลฟ์สดวันที่ 5 มกราคมนี้ครับทุกท่านครับ ป๊าดคักแน่ครับอีหลีครับ ลาวก็บอกว่างบนี่ประมาณ 500,000 ครับพี่น้องนะครับ ของรางวัลนะครับ ผู้ใดสิได้ทอง ผู้ใดสิได้รถนะครับ ผู้ใดสิได้เงินสด อันนี้ต้องลุ้นกันครับ ตื่นเต้นนำครับ แล้วก็ดีใจนำในส่วนของลูกๆโตเกียวมิวสิคนะครับ FC หลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็รู้สึกชื่นชมนะครับ แล้วก็ดีใจกับน้องๆศิลปินนะครับ ค่ายโตเกียวมิวสิคนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนก็บอกว่าบอสบิ๊กสุดยอดนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าปังๆเด้อปีใหม่นี่ซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าอยู่ดีมีแฮง อยู่แดงก็มีเงินซั่นพี่น้องนะครับ คนนี้ก็บอกว่าบอสบิ๊กสปอร์ตมาก ระดับบอสบิ๊กแล้วต้องใหญ่ต้องปังเท่านั้นนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าร่ำรวยร่ำรวยขึ้นไปนะจ๊ะ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ คนนี้ก็บอกว่าสุดปังค่ะ พ่อไก่ของลูกนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่ายกนิ้วให้เลยนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่ามีค่ายไหนทำบ้างแบบนี้ นอกจากโตเกียวมิวสิคซั่นพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าดีใจกับลูกๆค่ายโตเกียวมิวสิคที่มีผู้นำที่ดี คิดดีทำดีมากๆนะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าคนละสองชิ้นไหมน้อนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเป็นบุญอีหลีอยู่กับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้อง คนนี้ก็บอกว่าเป็นผู้นำที่สุดยอดจริงๆค่ะ ขอให้เจริญรุ่งเรืองยิ่งๆขึ้นไปนะคะนะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าบอสคือที่สุดเลยค่ะ ดีใจกับลูกๆนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าว้าว สุดยอดเลย ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ ท่านนี้ก็บอกว่าผู้ชายคนนี้เลี้ยงดูแลคนรอบข้างสุดยอดจริงๆนะครับ ท่านหนึ่งก็บอกว่าป๊าด สุดยอด CEO นายห้างบอสบิ๊ก คักแบบนี้ให้ลูกน้องได้รักลูกน้องคักอีหลีซั่นพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับนะครับ ก็มีคอมเมนต์เข้าไปเยอะแยะมากมายนะครับ ในส่วนของ FC โตเกียวมิวสิคครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเนี่ยข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดในเรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง คลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ